สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Top สิบ เอ็ม วี กันต่อนะครับ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายละ ไปเปิดโปรเจกต์ Top สิบ เอ็ม วี ที่ทำค้างไว้คราวที่แล้วขึ้นมานะครับ จริงๆเนี่ยทุกอย่างทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ทั้งการดึงรูป ดึง เอ็ม วี ออกมาตามจำนวนที่เราทำใน slider ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดึงมา สอง รูปก็ search ก็ขึ้นมา สอง นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น สามสิบเก้า มันก็ขึ้นมาเป็น สามสิบเก้า เห็นไหมครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ save นะครับ ถ้าเกิดเราปิดโปรแกรมไป แล้วเราเปิดมาใหม่เนี่ยทำให้ดูครับ ปิดปุ๊บ แล้วก็เปิดมาใหม่ มันก็จะขึ้นมาที่ default สอง เหมือนเดิม เนี่ยครับ เราจะทำตัว save ตัวนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆก็พอ เคยสอนไปหลายวิธีแล้ว ไม่ว่าจะเป็น core data หรือเป็นหลายอย่างนะครับ แต่วันนี้จะเอาวิธีง่ายๆ เอาใช้วิธี user default แล้วกันนะครับ ง่ายที่สุด เราก็เก็บแบบนี้ ไปที่ view controller swift นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ได้ครับ เขียนไว้ข้างล่างฟังก์ชัน search click ตัวนี้นะครับทำตัว save config ก่อนเขาตั้งชื่อเลยครับว่า func save config แล้วก็ใช้ user default นะครับ ก็เขียนว่า user default dot standard แล้วก็ dot set value เป็น set value หรือจะเป็น set ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น set แล้วก็นี่ครับ value any แล้วก็ for key string แล้วก็เราก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ เพราะ value นี่เป็น any อะไรก็ได้ เราก็ใส่ค่า slider dot value เข้าไป ว่าตอนนี้ลากอยู่ตรงค่าเป็นยังไงนะครับ for key ก็ตั้งชื่อให้มัน เราก็ตั้งชื่อว่า config จริงๆ ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็อย่าลืมนี่นะครับ ต้องให้ user default dot standard แล้วก็ dot synchronize อย่าลืม synchronize มัน เสร็จแล้วตรง save มีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชัน load เวลาจะเอามาใช้เราก็ load config ตั้งชื่อว่า load config นะครับ load config แล้วก็ return มาเป็น int แล้วกัน จะได้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เวลาโหลดเราก็ตั้งตัวแปรก่อน เอาไว้ return ก็ตัวแปรชื่อว่า return value set ค่า default เป็น สอง ก่อน แล้วเราก็เช็คนะครับ if let slider value เท่ากับ user default ไปดึงออกมา user default dot standard dot value แล้วก็ for key ตัวนี้นะครับ เราก็ไปดึง key ที่ชื่อว่า config เนี่ยครับ ที่เราเซฟไว้ชื่อ config ตัวนี้ออกมานะครับ ดึงออกมาเนี่ย key ที่เรา save เข้าไปเนี่ย value มันเป็น float เพราะฉะนั้นเราต้อง as float นะครับ อ่ะแล้วก็ในในปีกาตัวนี้ คือถ้า if let ถ้าเราดึงออกมาได้มีค่ามันจะเข้ามาในปีกาตัวนี้นะครับ ถ้าดึงไม่สำเร็จมันก็จะไม่เข้า ไม่เข้าก็จะมีค่า return value ก็จะเป็นค่า default ก็คือ สอง นะครับ สมมุติว่าเราดึงมาได้เรียบร้อย เราก็ให้ return value เนี่ยเท่ากับ ค่าที่ดึงออกมานะครับ ก็คือเท่ากับ slider value แต่ว่า slider value เนี่ยมันเป็น float เราก็ต้อง cast ก่อน ก็ cast เป็น int slider value เสร็จละนะครับ พอได้ค่ามาแล้วก็ return return value จบนะพอ return ค่าเป็น int ออกไปนะครับ เสร็จละแค่นี้เอง เวลาไปใช้เอาไปใส่ตรงไหนก็ได้ใน save config นะครับ ผมจะเอาไปใส่ตรง save เอ้ยตรง search click พอเรากด search เนี่ยเราก็ save ทุกครั้ง แล้วก็มา save config ตรงนี้ ส่วนตอนโหลดเนี่ย ตอนเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาทีแรกนะครับ ใน view did load เราก็โหลดมันขึ้นมา แล้วก็ comment slider value เท่ากับสองนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปให้ slider value เท่ากับ load config ก็เสร็จแล้วพอ load config เนี่ย return กลับมาเป็น int นะครับ ซึ่งก็คือเอามาใส่ในค่า slider value ได้เลย แค่นี้เอง ลองรันดู นี่นะครับ เป็น สอง ใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนเป็นสัก สามสิบแปด เลย เอาสัก สามสิบสาม search ออกไปละ สามสิบสาม รูปนะครับ นี่ ตรงนี้เป็น สามสิบสาม เราลอง stop แล้วก็รันใหม่ มันก็จะดึงค่า สามสิบสาม ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็น ยี่สิบเก้า search ใหม่นะครับ เราลองปิดดู เปิดใหม่ มันก็จะจำค่า ยี่สิบเก้า เอาไว้ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เอง ลองอีกครั้งหนึ่งเจ็ดสิบห้า เลย search ออกมาแล้วก็เป็น เจ็ดสิบห้า ไหม เห็นไหมครับ save ละ นี่ง่ายที่สุด ใครอยากได้หลายค่าก็ใส่ค่าเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็เปลี่ยน key save ชื่อ key เอาเอง แล้วก็ดึงเอามาใช้ วิธีนี้ก็ง่ายสุดละ จบมาแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้ก็น่าจะพอใช้งานจริงได้ละ วันนี้พอแค่นี้นะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเทคซอฟต์แวร์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็ message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ ทีเอช หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ